สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ เขาบอกว่ามันเป็นบุหรี่ ไอคอส ไอแคท อะไรสักอย่างนะครับ อันนี้มาจาก Made in Italy Made in Italy นะครับ นำเข้า น่าจะนำเข้าโดย Philip Morris มาเลเซีย Philip Morris ก็เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นพวก Marlboro หรือเปล่า เป็นบริษัทที่นำเข้า ไม่ได้รีวิวขายของนะครับ แต่ว่าอยากจะรู้ว่าข้างในเนี่ย มันมีอะไรบ้าง เห็นที่ทำงานเขาแบบบอกว่ามันดี แล้วก็กลิ่นไม่เหม็น ที่บ้านให้เข้าใกล้ได้ อ่ะผมจะแกะให้ดูนะ ผมว่าเขาก็คงไม่เคยแกะกันหรอกนะ พอเห็นเขาบอกว่ามันหาซื้อยาก แต่อันนี้ผมได้มาฟรี ฝรั่งก็ให้มาอีกทีหนึ่ง นะมันมีอยู่แค่นี้นะ ตัวยา ตัวยาสูบ จริงๆมีแค่นี้ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็มันห่อหุ้มด้วย มันคล้ายๆเป็นอลูมิเนียม ตัวนี้นะครับ มันเหมือนเป็นอลูมิเนียมฟอยล์แบบหนาหน่อย แต่ตัวยาอัดไว้ละเอียดมากเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะแวบๆแต่มันมันเหมือนเป็น เป็นฟอยล์ เป็นอลูมิเนียม ดูดีครับ ตัวยา นี่ครับ เป็นฟอยล์ เป็นอลูมิเนียมฟอยล์อืม คล้ายๆเป็นตัว นำประจุความร้อนเป็น เพราะว่าไอเขาไม่ได้จุดไฟ เขาไม่ได้จุดไฟสูบเหมือนบุหรี่ทั่วไปนะครับ เขาก็จะเอาไปใส่เครื่องแล้วก็กด เขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่า stop burning ก็คือหยุดการเผาไหม้ แต่เขาใช้การเหมือนผมว่าน่าจะเป็นไฟฟ้า ผมก็บอกว่าถ้ามันไม่เผาไหม้แล้วมันจะเกิดควันได้ยังไง ใช่ไหม แล้วมันจะไม่เผาได้ไง เนี่ย หรือบอกหรือเป็นอบเหรอ ไม่เผาเป็นอบแต่มันมีควันแต่ควันมันน้อย แล้วกลิ่นมันไม่เหม็น เหม็นนั่นแหละเหม็นแบบฉุนๆเหมือนเหมือนฉี่อะไรประมาณเนี้ย แบบกลิ่นประมาณฉี่รดกางเกง แล้วแห้ง กลิ่นแบบนั้นเลย เนี่ยฮะ ชัดๆ มันคืออลูมิเนียม เป็นตัวนำประจุไฟฟ้า คิดว่านะ เนี่ย แล้วอันนี้เป็นก้นกรอง <laughs> โคตรยาวเลย เขาบอกว่ากล่องหนึ่งเนี่ยแพงเลยนะ แล้วหาซื้อกันยากอีก คือมันผมไม่แน่ใจว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่านะ มันถึงหาซื้อยาก เนี่ยอะไรเนี่ย กล่องสองชั้น อ๋อ อันนี้แบบให้ควันเข้าไป ฉีกให้หมดเลยนะครับ อายเล็บเหมือนกันนะเนี่ยพอดีไปควักอะไรมาไม่รู้เนี่ย ก็ไม่มีอะไรนะ มียาสูบอยู่นิดนึง แล้วขายโคตรแพงเลย มันแพงที่ผมว่านะ มันแพงที่วิธีการสูบ ดูยุ่งยาก ต้องใช้เครื่อง มันก็เลยแพง บุหรี่ที่ใช้ไฟแช็กจุดสูบได้เลย มันง่ายไง มันเลยถูก แต่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ถูกนะ ต้องย้ำก่อนนะครับว่า การสูบบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับ อันนี้มันเป็นเหมือน ผมว่ามันเป็น ตัวกรองนั่นแหละ แล้วแต่ว่าไอ้บุหรี่แบบเนี้ยแบบเนี้ยนะ มันเหมือนคนที่เขาสูบบุหรี่แล้วเขาอยากจะเลิก แล้วเขาก็พยายามหลอกตัวเอง เหมือนบุหรี่ไฟฟ้าครับ ซึ่งยุคสมัยหนึ่งแบบฮิตมาก แล้วบอกว่า ไม่เป็นอันตราย สำหรับเอาไว้เลิกสูบบุหรี่ สูบอันนี้แทน สูบในบ้านก็ได้ กลายเป็นว่าในบ้านนี่แบบควันขโมงเลย แล้ว ถามว่าควัน ควันที่เราสูดเข้าไป มัน มันจะไม่มีโทษได้ไง ใช่ไหม มันมีควันอะไรที่มันไม่มีโทษบ้าง ขนาดจุดธูป ยังมีข่าวเป็นมะเร็งเลย อ่ะ โอเค ก็จบไปนะครับ สำหรับบุหรี่ Stop Burning เขาเรียก IQOS อ่า ประมาณเนี้ยครับ ผมก็ไม่ ไม่ถนัด เคยมีหัวหน้าพยายามจะให้ผม สูบเหมือนเขาอะ แต่ผมมองว่า มันแพง แล้ว สุดท้ายมันก็ ไม่ได้มี ประโยชน์ ที่เราจะเปลี่ยนมา มันก็คือควันเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็พยายามจะเลิกบุหรี่แล้วนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ถ้าใครชอบ กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตาม Subscribe แล้วก็เดี๋ยว จะทำคลิป ออกมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ